ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะที่เข้าใช้บริการนะคะ
ครับครับครับ
ขอให้
ร่ำรวยแข็งแรง
พี่ แข็งแรง
ถ่ายหรือเปล่าคะ
ทายขอให้พี่แข็งนั่นนะเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยยังไง
แรงมีแต่ไม่แข็ง
แรงพี่แต่ไม่แข็งอะจบแล้วเนี่ยรู้กันทั่วแล้วเนี่ย ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพิษณุโลกนะคะ ขอเสียงกรี๊ดของพิษณุโลก คนไหนกรี๊ดดังขอให้แข็งค่ะ
อะไรแข็งคะ
แข็งแข็งแข็งแรงแข็งแรงนี่ค่ะ
แข็งแต่แรงไม่มีเนาะ
แข็งเอ้ยอย่างที่เราเปิดเผยข้อมูลนี่นะคะ ผู้ชายท่านใดผู้ท่านใดสนใจนะคะ เรามีสาวๆมาให้ท่านเลือกนะคะ ท่านเลือกได้เลยค่ะ ว่าท่านจะเอาใครนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ขอให้ทุกท่านนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางปลอดภัยบุญรักษาพาคุ้มครอง เฮงๆรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปิดประตูรถไม่ให้ลง
<laughs>